เทวะ เรานำทรัพย์ที่ฝังไว้มาแล้ว จักรื่นรมย์กับภรรยานั้น ข้าพระองค์ ยินดีแล้วด้วยเหตุนี้ ย่อมขับไป พระราชาตรัสว่า ทรัพย์ของท่านมี
ทรัพย์ที่ฝังไว้
ทรัพย์ที่ฝังไว้ของท่านมีประมาณ100,000หรือ มีประมาณถึงแสนหรือ เขาตอบว่า หามิได้พระเจ้าค่ะ พระราชาเพิ่มขึ้นตามลำดับ ตรัสถาม
UHF disconnected.
ตรัส
บ่ ไมค์มันเบิดซื่อซื่อ
ตรัส
UHF connected. UHF disconnected.
ตรัสถามว่ามีหนึ่งมาสกหรือ เขาตอบว่าหามิได้พระเจ้าค่ะ พระราชาถามว่า มีครึ่งมาสกหรือ เขาตอบว่า อย่างนั้นพระเจ้าค่ะ พระราชาตรัสว่า บุรุษผู้เจริญ ถ้าอย่างนั้น ท่านจงอย่ามาในที่นี้ ท่านจงอย่ามาในที่
จงอย่ามา
ท่านจงอย่ามาในที่นี้
นั้นดิ ตถะ
ในที่นั้น
ในแดด
ในแดดเห็นปานนี้ เราจักให้ครึ่งมาสกแก่ท่าน เขากราบทูลว่า เทวะ เราแม้ถือเอาทรัพย์ที่พระองค์พระราชทานแล้ว จักไม่นำมาซึ่งทรัพย์นอกนี้
จะไม่ทำทรัพย์นอกนี้ให้ชิบหายเป็นเหตุกาสนะ
จักไม่ทำทรัพย์นอกนี้ให้ชิบหาย ข้าพระองค์ไม่ละการไปของข้าพระองค์ จักถือเอาทรัพย์นั้น พระราชาเพิ่มขึ้นตามลำดับ ตรัสแล้วว่า บุรุษผู้เจริญ เจ้าจงกลับ เราจักให้ทรัพย์ เราจักให้ทรัพย์หนึ่งมาสก
หนึ่ง
สองมาสก 100 โกฏิ
ละด้วย มีเป ละ
อ่า
เปไอเปตรงนี้นี่ละเวลาเราเขียนนะ
ละ ทรัพย์100 โกฏิทรัพย์มีประมาณนับทรัพย์นับไม่ได้ เมื่อเขากราบทูลเหมือนอย่างนั้นนั่นแหละ ปะเล้า
ปโรเพตวา ปะเล้าประโลม
ประเล้าประโลมด้วยฐานันดรทั้งหลายมีฐานะมีตำแหน่งเศรษฐีเป็นต้น เมื่อเขากล่าวเหมือนอย่างนั้นนั่นแหละ กราบ ตรัสว่า ข้าพระองค์จักให้ ความ
เรา
เราจักให้ ความ
ราชสมบัติ
ราชสมบัติครึ่งหนึ่งแก่ท่าน เมื่อเขา รับพร้อมเฉพาะแล้ว สั่งบังคับว่า เจ้าทั้งหลาย จงปลง
จงไปพระจถากร
ผม จงไป จง โกน
ปงไม่ใช่ปง
จงปลง ผมและหนวดของสหายของเรา ให้เขาอาบแล้วตกแต่งแล้ว นำมา อำมาตย์ทั้งหลายกระทำเหมือนอย่างนั้นนำมาแล้ว พระราชาแบ่ง
ราชสมบัติ
ราชสมบัติสองส่วน ได้พระราชทาน ราชสมบัติครึ่งหนึ่งแก่เขา เขาได้เป็นพระราชาชื่อว่า อัฏฐมาสก เรื่อง พระเจ้าอัฏฐมาสก ใน
มาใน
มาในอรรถกถา คังคมาลชาดก อัฏฐกนิบาต จบ
ไม่มีจบมันมีอาคันตะอาคตังมาคุมภาคแล้วไม่มีนิติตังมา
ใน
ต่อ หื
อะไรนะ
ไม่มันมีอาคตังมาแล้วไม่ต้องโยกนิติตังจบมา เรื่องอื่นจากนั้น
เรื่องอื่นจากนั้น จัก จักมีแจ้งในบทว่าขันติ ด้วยเหตุนั้น พระผู้มีพระภาคเจ้า ด้วยเหตุนั้นพระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสแล้วว่า บุคคลใด เมื่อทำ กิจของบุรุษ ไม่สำคัญ ร้อนและ ไม่สำคัญหนาวและร้อน
หนาวก่อนดี
ไปกว่าหญ้า ยิ่งไปกว่าหญ้า ผู้นั้น ย่อมไม่ละสุข
ยังไม่เสื่อมไม่ใช่ไหมล่ะ
ย่อมไม่เสื่อมจากสุข อรรถกถา สิคาล สูตรว่าบรรดาบทเหล่านั้น
คำว่า
คำว่าตินาภิญโญ ได้แก่ ยิ่ง
ให้ยิ่ง
ให้ยิ่งแม้กว่าหญ้า ฎีกา อาฬวกสูตร ว่า บาทพระคาถาว่าตินาภิญโญนะมัญญติ
ความว่า
ความว่า เจริญ
ไม่ใช่เจริญอภิปุญญะดูหมิ่น
ดูหมิ่นดุจหญ้า ครอบงำ แล้วเป็นไป อรรถกถาขิลาลสูตร สิคาลสูตรว่า บาทพระคาถาว่าโสสุขานะวิหายติ ความว่า บุรุษนั้นย่อมไม่ละสุข คือ พรั่งพร้อมด้วยสุขนั่นแหละ เพราะเหตุนั้น ผู้ครองเรือน
อาคเนตวา
ไม่คำนึงถึง สีตะ
หนาวเป็นต้น
หนาวเป็นต้น สั่งสม
แล้วพึง
แล้วพึงสั่งสมโภคะโดยลำดับ เพราะว่า เมื่อทำอย่างนั้น
เมื่อบุคคล
เมื่อบุคคลทำอย่างนั้น ย่อมมีโภคะมาก ด้วยเหตุนั้นพระผู้มีพระภาคเจ้า ตรัสแล้วตรัสว่า
สังหรมานัสสะ เมื่อบุคคล
เมื่อบุคคล รวบรวมทรัพย์
โภรวบรวมโภคทรัพย์
รวบรวมโภคทรัพย์ ทั้งหลาย รวบรวมโภคทรัพย์ทั้งหลาย
เพิ่มขึ้นอยู่
เพิ่มขึ้นอยู่ ดุ
ดุจแมลงผึ้ง
จแมลงผึ้ง
โภคทรัพย์
โภคทรัพย์ย่อมถึง
โภคทรัพย์ทั้งหลายของเขา
โภคทรัพย์ทั้งหลายของเขาย่อมถึง ความพอกพูน
อืม
ดุจจอมปลวก
ถูกแล้ว
ดุจจอมปลวกอันปลวก
ทั้งหลาย
ทั้งหลาย
ก่อเพิ่มขึ้นอยู่
ก่อเพิ่มขึ้นอยู่ อรรถกถา สิคารสูตรนั้นว่า บรรดาบทเหล่านั้นบทว่า สังหะละมานัสสะ ความว่า บุคคลผู้ทำเป็นกอง
ไม่ใช่อปิเลตวาผู้ไม่เบียดเบียน
บุคคล ผู้ไม่เบียดเบียนแม้ตน แม้คนอื่น สั่งสมโภคะโดยธรรม
ไม่ใช่สั่งสมสัมปินเดเทนะสาว่ารวบรวม
รวบรวมโภคทรัพย์ด้วยธรรม คือทำเป็นกอง บาทพระคาถาว่า พระ มะรัสเสวะ อ ลียะโต ความว่า
ว่า
บุคคล ทำ โภคะเป็นกองใหญ่โดยลำดับ โดยประการที่
แมลงผึ้ง
แมลงผึ้ง เป็นอย่าง
อเหทยันนะ ไม่เบียดเบียน
ไม่เบียดเบียน สี และกลิ่นของดอกไม้ทั้งหลาย นำมา
นำเกสรรัชชัง
นำมาซึ่งเกสร แม้ด้วยจะงอย
ด้วยจะงอยปากบ้าง
ด้วยจะงอยปากบ้าง ด้วยปีกบ้าง
อืม
ทำให้เป็น
ทำรวงผึ้งทำหรือก็ทำให้เป็นรวงผึ้ง
ทำให้เป็นรวงผึ้งประมาณเท่าจาก ล้อโดยลำดับ
เท่าล้อก็พอแล้ว
เท่าล้อโดยลำดับ
แป๊บนึงผม ปวดท้องเข้าห้องน้ำก่อน
ยังไม่ต้องแปล
ยังไม่ต้องแปล
ปวดท้องครับจ้ะ
ไอ้จุกนี่เขาโดนอะไร มันหมดแล้วเหรอเอาใครอ่ะ
ใช่
มันหมดแล้วเหรอ
เดี๋ยวไม่หมด
จุกหมดแล้ว
มีน
เอาภูมินก่อนเลยไล่จุกก่อน เอาภูมินก่อน
เขาเรียก
อ๋อภูมินอายุมากกว่า
เอาตามความ
ใกล้ถึงรอบเลยขโมยไปรอบเลย
ไม่ได้จุก
หาเรื่องระเบิด
ของ
ขโมย
พี่
กูบ่น
ไม่ดูกันที่หน้าตา
ใช่ความสูงไง
ขโมยกันหมด
ยังเด็กพี่ก็จะถ้าผมหน้าแก่จะกราบบวชเมีย
เลย ไอ้หลบคนไม่โดน
ผู้อื่น
ไม่มัน
ใช่
ไปกลับไปเยอะแล้ว
ผู้อื่น
ใช่
กล้าพูด
ถ้าผมแก่พี่วันนี้จะไม่80เหรอพี่
เฮ้ยพูดดีกว่า
อย่าบูลลี่กัน
ถ้าผมแก่พี่ไอจะเป็นทวดผมนะผมว่า
ผมกินขัดขวดเลย
ใช้ไม่รุ่นปู่ผมเลย
โอ้ย
ตามผมปุ๊บรุ่นเที่ย
รุ่นอะไรมหาทวดใช่ไหมทวดใหญ่
ทวดใหญ่เลย
ทวดใหญ่คืออากง
ใช่
แม่
ใจชนิด
โอ้ถ้าผมแก่ปุ๊บเนี่ยพรุ่งนี้ไม่ได้อยู่ตรงนี้หมดแล้วพี่ไปหมดแล้ว
เดียว บางคนตายก่อนแก่ก็ยังมี
โอ้พี่ผมว่าจะตายเพราะกรรมตัวเองอะพี่ เพราะตอนนี้ผมชอบเล่นรถชนกัน
บิณฑบาต
บึ้นบึ้นแล้วชนกันผมว่ารถชนตาย
เดี๋ยวน้ำสาดมือมาเลย
ใครเอาน้ำสาดอื่นตอนเราผมบอกให้ ท่านจะโดนกรรม
ไม่บิณฑบาตน้ำสาดเลยอย่างนี้
พรุ่งนี้หลวงพ่อไปปลุกมีมานิดด้วย
แล้วใครชอบเอาไปแค่ขี้เขา
วันนี้ไม่มีมือถือเลย
เกี่ยวมาก
มือถือโดนยึด
ไปช็อต
น่าจะโดนยึดอยู่แล้ว
หลวงพ่อต้องโดนที่สองเครื่องนั่งก็เลย
ไม่มีสาร
มันยังไงอ่ะ
ยึดท้ายเลย
ไม่พระไม่ดีพระไม่มีอะไรดู
เดี๋ยวติดต่อเขาอ่ะ
วันนี้จุดผ่านแล้วดูแล้วไม่น่าโดนยึด
อะไร เออ
หรือถ้าโดนสั่งให้เลย
ไม่ได้ขอร้องพ่อ
โอ้ผ่านหมดทุกห้องเลย ผ่านรอบแรก
ย้าย ไม่อยากย้ายหรอ
ก็ไม่ได้อยากย้ายพี่
นี่เราก็
แต่ยายเป็นห่วงเฉยๆก็ไม่อยาก
อ๋อยายห่วง
ใช่
มือที่งอเนี่ยที่พูดใหญ่เลย
เออตอนนั้นแหละที่โทรมาตอนนั้นโง่แท้
เป็นห่วง เกิดมา
ควรไม่ได้
โรคจิตแล้วคิดอันเป็นโรค
ให้ดีร้องให้ดี
โรคให้
ลามกดูหนังในดูตะลึงจนบ้าแล้ว ทำท่าชักองชักว่าวให้ดูน่าเกลียด
โอ้ยผมไม่ได้ทำนี่ มันเป็นสายสวย
คือพูดถึง
นะ
ขโมยจนจะหมดพุงแล้วมันหาเรื่องขโมย
เนี่ยถ้ามีหลักฐานอย่างเงี้ยพูดได้
หมดพุงกับขโมยมีเรื่องอะไร
ถ้าไม่มีหลักฐานจะพูดที่พูดต้องมีหลักฐานก่อน
มันสี่ครั้งห้าครั้ง
โอ้แล้วใครผม
อะไร
อะไรนะ
ผมอยู่ห้อง
สี่ห้องห้าเลยวะ
ก็นั่นแหละก็จะมีหลักฐานถึงพูดได้ถ้าไม่มีก็อย่าพูด
สามคน สามคนจะหมดพุงแล้วตอนนี้
โอ้แต่ช่วงนั้นผมมีแต่แรงๆนะผมมีสาว
แต่ว่าถึงคิวอยู่เนี่ย
จริงเหรอ จริงเหรอจริงไง
ขนาดอากงนอนก็ยังถ่ายคลิป
ไอ้ว่า
ไม่ได้ผมไม่ได้
มันจะแบบ
ถ่ายเสียงให้ฟังได้ยินเสียงคนอยู่
ถ้าเกิดเรา
อะไร
ถามเงี้ยมันจะยืดออก
ใช่มันอยู่
ถ้าเกิดเราเสียงมันก็จะ
โรคจิตอะไรเรื่องแบบนี้มาให้ แนะนำ
มันเป็นข้อไผ่
ทำไม
อีกเดือนเดียวได้เนี่ยทนได้เขาอีกเดือนเดียว
ทำอย่างเพื่อน เดี๋ยวเรา
กูต้องไปเสนอให้คนที่แบบว่า